สวัสดีค่ะ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาว Suchada Ninsonthi รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าแปด หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับหกสิบแปด ค่ะ บทตัดพยานแบ่งออกเป็นสองชั้นคือ ชั้นตำรวจและชั้นศาล วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องบทตัดพยานในชั้นของตำรวจ ชั้นจับกุมและชั้นมอบตัวค่ะ
เหตุเกิดจากที่นายอู่และนายบาสซึ่งเป็นเพื่อนกันหลังจากเลิกงานทั้งสองคนได้ชวนกันไปดื่มสุราและทานข้าวกันที่บ้านของนายอู่นะคะ โดยมีนางหยา น้องสาวของนายอู่อยู่ด้วย ภายหลังนายบาสเกิดอาการมึนเมาจึงได้ไปลวนลามนางหยาและพยายามจะพานางหยาไปข่มขืนนะคะ ซึ่งนายอู่ได้มาเห็นจึงทำให้เกิดอาการไม่พอใจ นายอู่ได้ลุกขึ้นมาและคว้ามีดที่พกติดตัวไว้อยู่ตลอด คว้ามาแทงนายบาสจำนวนสามแผล ทำให้นายบาสทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนนายอู่ก็ได้หลบหนีไปนะคะ ต่อมานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายจับและได้ไปดำเนินการเข้าไปจับกุมนายอู่ไว้ได้ ซึ่งจากภาพเหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปจับกุมได้แจ้งสิทธิ์ให้กับนายอู่ทราบตามมาตรา แปดสิบสาม วรรคสอง หนึ่ง ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ค่ะ สอง นะคะ ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความค่ะ และในภาพเหตุการณ์นะคะ นายอู่ก็ได้รับสารภาพว่าตนเองเป็นคนแทงนายบาส และนายอู่ได้บอกว่าอาวุธมีดที่เขาพกมาเป็นอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุฆาตกรรมนายบาสเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคำรับสารภาพของนายอู่ที่บอกว่าเป็นคนแทงนายบาสจริง อันนี้ไม่สามารถรับฟังได้นะคะ แต่คำรับสารภาพเกี่ยวกับอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุสามารถรับฟังได้ค่ะ ตามมาตรา แปดสิบสี่ วรรคท้ายนะคะ มาตรา แปดสิบสี่ วรรคท้ายก็คือ ถ้อยคำใดๆที่ผู้ถูกจับให้ไว้ต่อเจ้าพนักงานผู้ผู้จับ หรือพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจในชั้นจับกุม หรือรับมอบผู้ถูกจับ ถ้าถ้อยคำนั้นเป็นคำรับสารภาพของผู้ถูกจับว่าตนได้กระทำความผิด ห้ามมิให้รับฟังเป็นพยานหลักฐาน แต่ถ้าเป็นถ้อยคำอื่นจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์ความผิดของผู้ถูกจับได้ ต่อเมื่อได้แจ้งสิทธิตามวรรคหนึ่ง หรือตามมาตรา แปดสิบสาม วรรคสองค่ะ ซึ่งในภาพเหตุการณ์นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งสิทธิ์ตามมาตรา แปดสิบสาม วรรคสอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเหตุการณ์นี้นะคะ นางหยาเป็นพยานบุคคลในฐานะประจักษ์พยานนะคะ พยานบุคคลหมายถึงผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์หรือข้อเท็จจริง ที่ใช้เป็นหลักฐานเครื่องพิสูจน์ได้ค่ะ ประจักษ์พยานหมายถึงพยานบุคคลที่เป็นผู้ได้เห็นได้ยินหรือทราบข้อความเกี่ยวกับในเรื่องที่จะให้การเป็นพยานนั้น มาด้วยตนเองโดยตรง ส่วนมีดที่เกิดเหตุนั้นเป็นพยานวัตถุค่ะ พยานวัตถุหมายถึงพยานหลักฐานเชิงวัตถุที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีและพบในสถานที่เกิดเหตุค่ะ ในชั้นรับมอบตัวเรามาดูกันนะคะ ในที่นี้มาตรา แปดสิบสี่ วรรคหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้ทำการจับต้องเอาตัวผู้ถูกจับไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวน ตามมาตรา แปดสิบสาม โดยทันที ในกรณีเจ้าพนักงานเป็นผู้จับ ให้เจ้าพนักงานผู้จับนั้นแจ้งข้อกล่าวหา และรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์จับให้ผู้ถูกจับทราบ ถ้ามีหมายจับให้แจ้งผู้ถูกจับทราบ และอ่านให้ฟัง และมอบสำเนาบันทึกการจับแก่ผู้ถูกจับนั้นค่ะ เมื่อได้ดำเนินการตามวรรคหนึ่งแล้วนะคะ ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ซึ่งมีผู้นำจับมาส่ง แจ้งให้ผู้ถูกจับทราบถึงสิทธิตามที่กำหนดไว้ในมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ค่ะ มาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ผู้ถูกจับมีสิทธิ์แจ้งหรือขอให้เจ้าพนักงานแจ้งให้ญาติ หรือผู้ซึ่งถูกจับหรือผู้ต้องหา ไว้วางใจทราบถึงการถูกจับกุม และสถานที่ถูกควบคุมค่ะ สอง นะคะ มีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาผู้ซึ่งจะเป็นทนายความเป็นการเฉพาะตัวได้ค่ะ สาม ให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้ารับฟังการสอบปากคำได้ในชั้นสอบสวนค่ะ สี่ นะคะ มีสิทธิ์ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อกับญาติได้ตามสมควรค่ะ ห้า นะคะ ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยค่ะ